เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการพบเสือลายเมฆครั้งแรกในรอบ 20 ปีนะครับแถบป่าเทือกเขาพนมดงรัก เดี๋ยวพูดคุยกับคุณปราโมทย์ราตรีผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9นะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเรามอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุก ด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ด้วยการออกสินเชื่อธุรกิจ วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทต่อรายนะครับมีทั้งเงินกู้ระยะสั้นไม่เกิน1ปีและก็เงินกู้ระยะยาวไม่เกิน10ปีนะครับมีอยู่2ระยะด้วยกันทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ด้วยการออกสินเชื่อธุรกิจวงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทต่อรายเงินกู้ระยะสั้นไม่เกิน1ปีและเงินกู้ระยะยาวไม่เกิน10ปี นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ ด้วยการออกสินเชื่อธุรกิจวงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาท ต่อราย โดยเงินกู้ระยะสั้นนี่เป็นคำถามนะครับเงินกู้ระยะสั้นจะมีเวลาไม่เกินกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับได้ลงพื้นที่เพื่อมอบถุงยางชีพให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพนักงานธกส.ในพื้นที่ซึ่งมีอยู่หลายสาขานะครับจำเป็นต้องปิดทำการธกส.พร้อมที่จะนำเอามาตรการมาช่วยเหลือทั้งกรณีฉุกเฉินการช่วยเหลือฟื้นฟูหลังประสบภัยและการช่วยเหลือด้านภาระหนี้สินด้วยการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปด้วยนะครับ นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ารักษาการแทนเลขาธิการกสทช.นะครับ เปิดเผยว่าวันนี้วันที่3ธันวาคมนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2563 หรือว่า DG Awards 2020 แก่สำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงาน1ใน10ที่ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิตอลประจำปี 2563 นะครับ โดยรางวัลดังกล่าวเป็นรางวัลที่มอบให้แก่หน่วยงานภาครัฐ ที่มีการปรับเปลี่ยนองค์กรสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลในระดับสูงเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆซึ่งในปีนี้สำนักงานกสทช.ได้รับการคัดเลือกเป็นลำดับที่ 6 นะครับจาก 1,926 หน่วยของรัฐที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลมีการปรับเปลี่ยนองค์กรสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลในระดับสูงนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM หรือ BEM นะครับ ได้จัดกิจกรรมยกเว้นค่าโดยสารให้กับคุณพ่อที่โดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนี้ตลอดเส้นทางและตลอดระยะเวลาการเปิดให้บริการนะครับสำหรับลูกๆสามารถพาพ่อไปแสดงตัวได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารได้ทุกสถานีเพื่อรับคูปองโดยสารฟรีนะครับโดยลูกๆชำระค่าโดยสารตามปกตินะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนาคารได้ร่วมมือกับสมาคมธุรกิจเพื่อสังคมแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมสามารถเข้าถึงแหล่งทุนและส่งเสริมให้ธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise ในประเทศไทยมีพลังและเติบโตได้อย่างยั่งยืนซึ่งจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของธนาคารกับบทบาทการเป็นธนาคารเพื่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับโดยได้ออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อสำหรับโครงการโดยเฉพาะได้แก่สินเชื่อธุรกิจซึ่งให้วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทต่อรายนะครับมีทั้งการกู้ระยะสั้นคือไม่เกิน1ปีและเงินกู้ระยะยาวให้กู้สูงสุดไม่เกิน10ปี นอกจากนี้นะครับ ในการจะดำเนินกิจกรรมในการเสริมสร้างขีดความสามารถและการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการบริหารกิจการอย่างเช่นการจัดการฝึกอบรมให้ความรู้ทางธุรกิจแก่ผู้ประกอบการธุรกิจ SME และสตาร์ทอัพอีกด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการพบเสือลายเมฆ ที่ป่าเทือกเขาพนมดงรักในรอบ 20 ปีถือเป็นการพบครั้งแรกด้วยนะครับพูดคุยกับคุณปราโมทย์ราตรี ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับปราโมทย์ครับ
สวัสดีครับผมครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับถือเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหวังไหมครับคุณปราโมทย์
สัตว์ชนิดนี้ พบยากมากครับ
พบยากมาก
ครับผม
ครับแล้วเราไปเจอได้ยังไงฮะ
แล้วก็ โดยการสำรวจวิจัยและการติดตามสัตว์ป่าในพื้นที่ครับเราใช้
ครับ
กล้อง camera trap ในการดักถ่ายภาพครับ
ครับ
เพื่อตรวจจับสัตว์ไม่ว่าชนิดไหนที่มีในพื้นที่นะครับเพราะว่าการ
ครับ
ระมัดระวังของสัตว์ป่าเนี่ย ยากที่จะหาเจอได้ง่ายนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการตั้งโดยใช้กล้องตั้งดักถ่ายเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันในพื้นที่ของกรมอุทยานอยู่แล้วครับ
ครับมีอยู่แล้วตอนแรกเราคิดไหมครับว่าจะเจอเสือลายเมฆที่บ้านนี้
คือเราเจอชนิดอื่นเยอะครับแต่ว่า
ครับ
ไม่เคยเจอชนิดนี้เลยเสือลายเมฆนี่เลยมาตั้งสาม
หมายถึง
ในพื้นที่นั้นนะครับ
ในพื้นที่นั้นอ๋อครับ
ครับครับผมครับ
ครับแสดงว่าเขาไม่ ได้มีมาให้เราเห็นนานแล้วแต่สูญพันธุ์หรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าโดยทั่วไปการกระจายก็กระจายทั่วโลกแหละครับแต่ว่าการพบเห็นเนี่ยมันอยู่ในสถานะที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ
ที่ทำเป็น IUCN ทำ Red List ไว้ว่าในส่วนที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แต่ว่าอยู่ในบัญชีไซเตสที่ 1เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
เหรอฮะ อ๋อ ครับ
2562ของเราครับก็ถือว่าหายากครับ
หายากนะฮะอืม
แทบ ใช่ครับ ครับหายากแล้วก็
ใช่เนี่ยผม
กระจาย ทั่วไปจริงแต่ไม่พบเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับ
ครับเนี่ยฮะดูจากแผนที่ ที่เขาบอกว่ามีสัตว์ชนิดนี้อยู่เนี่ยมันก็กึ่งกึ่งชายแดนไทยกึ่งกึ่งชายแดนกัมพูชาไหมฮะประมาณนั้น
ครับอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักครับเป็น
พนมดงรักเลยอืม
ครับเป็นเทือกเขาที่ทอดตัวยาวตั้งแต่นครราชสีมาจนถึงอุบลครับอยู่ในกลุ่มป่าพนมรักผาแต้มซึ่งจะทอดตัวยาวเป็นแนวยาวตะวันออกตะวันตก
ครับ ตะวันออกตะวันตกอืม
ของประเทศไทย ครับผมก็เป็น
ครับซึ่งเขา อืม
สภาพพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษ
ครับ
หน่อยหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยเราจะเป็น เทือกเขาจะ
เหนือลงใต้ใช่ไหมอ่าใช่
เหนือใต้ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับงั้นสภาพพื้นที่สภาพถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาก็จะไม่เหมือนที่อื่นแตกต่าง
อ๋อใช่เพราะถ้าเหนือลงใต้เนี่ยมันก็จะมีฝนมันก็จะมาอีกทางหนึ่งถูกไหมฮะมันจะมา
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่
ไม่ออกก็ตกแต่นี่เหนือลงใต้มันฝนจะมาทางตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็งงอยู่เหมือนกัน
ครับผม
อ๋อเป็นเสน่ห์ของเขาอืม
ก็ทำให้ ครับผมมี ก็มีสัตว์ป่าชนิดอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่
กับ
พอสมควรครับที่ในพื้นที่นี้ครับ
กับ กับแต่ก็
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวก ที่พบคือ มีทั้ง กลุ่มสัตว์ผู้ล่าที่เรา
อืม
ก็พบในพื้นที่อีกรอบหนึ่งก็คือหมาใน
กับ หมาในนะฮะอืม
นะครับหมาในซึ่งไม่ค่อยได้พบในพื้นที่เท่าไหร่ก็พบก็เป็นกลุ่มสัตว์ผู้ล่าเหมือนเสือลายเมฆก็จะเป็นกลุ่มที่
กับ
เป็นการควบคุมประชากรของสัตว์ชนิดอื่นด้วยหมายถึงเป็นสัตว์ผู้ล่านะครับที่ควบคุมประชากรสร้างความหลากหลายในพื้นที่ครับ
กับ อ๋อครับคือหมายความว่าจริงๆเขาก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราหาเขาไม่เจอหรือเปล่าฮะ
ครับครับด้วยอุปนิสัยแล้วเป็นเสือขนาดกลางครับ
กับ
น้ำหนักตัวก็ประมาณสัก11ถึง10ถึง20กว่ากิโลเนี่ยครับ
ใหญ่กว่าแมวหน่อยเดียว
เล็ก เล็กกว่าเสือดาวนิดหน่อยครับแต่ใหญ่กว่าแมวครับ
ฮ่าฮ่า กับ
แล้วก็ หากินตามต้นไม้ได้
อืมกับ
ประเด็นเขาคือต้องเขาปีนต้นไม้ได้ครับชนิดนี้
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราส่งเจ้าหน้าที่ไปดูตามภาคพื้นดินบางทีอาจจะไม่เห็นเขาก็ได้
ครับครับยากที่จะพบด้วยครับเพราะว่าการระมัดระวังครับครับ
ยากนะฮะอืม ครับ
แต่การตั้งกล้องนี่คือเราเจ้าที่ไม่ได้อยู่ในเนี้ยตั้งกล้องดักไว้ไม่ได้
ไม่มีกลิ่นมนุษย์แหละอืม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ครับแสดงว่าเขาก็แหมระมัดระวังตัวมากๆนะฮะใช้คำนี้เลยเหมือนกับหมาในไหมฮะคล้ายๆกันไหมฮะนิสัยคล้ายๆกันไหมฮะ
ครับผมว่าหมาในยังพบง่ายกว่านะครับในพื้นที่เดียวกันเนี่ยครับผมครับ
เหรอ ครับโอ้แสดงว่าเราโชคดีมากนะครับพอเห็นครั้งแรกเนี่ยคุณปราโมทดีใจเลยไหมฮะเนี่ย
ตอนนี้เรามีเสือลายเมฆส่วนใหญ่ที่พบก็คือเราอยู่ในกรงเลี้ยงครับ
อ๋อ
ก็ ครับมีในกรงเลี้ยงซึ่งหลายที่หลายคนอาจจะเคยเห็นอย่างที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็มี
ครับ
การ เพาะเลี้ยงนอก พื้นที่หมายถึงว่าเพาะเลี้ยงในกรงเลี้ยง
ฮะนอกป่านอกป่า
ใช่ครับ
ครับ
ก็มีให้เห็นอยู่นะครับตามสวนสัตว์ก็มีนะครับแต่ตามในพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยข้อมูลน้อยมากนะครับ
อืม อ๋อเหรอฮะโอ้ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่นี่มาแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอัตราการสูญพันธุ์มันจะมีมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดเราไม่ดูแลเขาเนี่ยฮะ
ครับ โดยพื้นฐานที่พบครั้งนี้คิดว่าในพื้นที่เนี่ยน่าจะอยู่ไม่ใช่ตัวเดียวครับน่าจะอยู่เป็นครอบครัวงั้นการจัดการที่สำคัญที่สุดกับสัตว์ป่าในพื้นที่ก็คือการรักษาถิ่นที่อยู่อาศัยเขาก
อืม ค็รับ
คือการป้องกันรักษาป่านั่นแหละ
ครับ
ป้องกันรักษาป่าไว้แล้วก็ให้เขาได้มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย
อืม
นะครับแล้วกระบวนการการติดตามการเฝ้าดักถ่ายภาพหรือเก็บข้อมูลเนี่ยค่อยเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เขาเพิ่มขึ้นได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าครับ
แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าถ้าเราพบชนิดใหม่เนี่ยมันหมายถึงความหลากหลายของพันธุ์พืชด้วยชนิดพันธุ์ด้วยแล้วก็อาหารก็ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะส่วนใหญ่เขากินอาหารก็ยังเป็นสัตว์กินเนื้ออยู่นะครับ
เหรอฮะอ๋อ ครับ กินเนื้ออืม
ครับหมายถึงว่ายังกินสัตว์กลุ่มอื่นอยู่ก็กลุ่มอื่นก็ไปกินพืชต่อก็เป็นความหลากหลายเป็นของโซ่อาหารไป
อ๋อ
ทอดกันมาครับผม
ครับต้องใช้คำว่าคือ คุณประโมทใช้คำว่าเป็นอะไรนะฮะสัตว์ผู้ล่าใช่ไหมฮะ
ยังเป็นสัตว์ผู้ล่าแต่ว่าสัตว์ขนาดเล็กครับ
อ๋อล่าสัตว์ขนาดเล็กไม่ใช่เสือโคร่งเสืออะไรพวกนั้นคนละอย่างกัน
ครับ ใช่ครับหมายถึงว่าบางที่เราบอกว่าถ้าป่าสมบูรณ์คือพบเสือโคร่งความหมายว่าเสือโคร่งก็กินสัตว์กีบบ้างสัตว์
อ่าชนิดใหญ่
ชนิดอื่นซึ่งสัตว์ชนิดอื่นก็กินพืชในพื้นที่พืชก็มีความหลากหลายฮะนั่นก็คือเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของพื้นที่ได้อย่างหนึ่งครับ
อืม ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็พอเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรฮะนอกจากการรักษาป่า
โดยพื้นฐานของพื้นที่นี้นะครับของ เทือกเขาพนมรักของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมรักที่เราพบเสือลายเมฆเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่มีการปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติด้วยที่เป็นละองละมั่งพันธุ์ไทย
ครับ
นะครับครั้งแรกด้วยที่ปล่อยเรียกว่าทุ่งกระบาลกระใบครับ
ออกทุ่งกระบาลกระใบ
ในอำเภอขุนหาญ ครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ฮะ
แล้วก็เป็นแผนในการจัดการทั้งพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเหมือน แหล่ง ขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ธรรมชาติของสัตว์ป่าหลายชนิด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เพื่อสร้างจิตสำนึกแล้วก็ เป็นตัวแทนของป่าเทือกเขาพนมรักที่ต้องรักษาไว้เป็นต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะเป็นลำน้ำสายสำคัญที่ลงไปสู่ลำน้ำมูลนะครับตลอดอีสานใต้เนี่ยฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นงานพัฒนางานป้องกันงานสร้างแนวร่วมกับชุมชนให้ได้มีส่วนร่วมกันในการรักษาป่าไม้สัตว์ป่าร่วมกันด้วยนะครับนี่เป็นแผนการจัดการครับทุ่งกระบาลกระใบครับทุ่งกระบาลกระใบเขาเรียก
ครับ อ๋อ ทุ่งกระบาลกระใบ
ครับผม
ครับอันนี้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเยอะไหมฮะ
เป็นที่ที่พบ เยอะครับโดยเฉพาะวัดมีวัดบ้านสำโรงเกียรติที่อยู่ปากทางเข้าในเป็นกลไกหลักในการทำงานร่วมกับเจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมรักครับ
ครับครับเราเข้าไปเขาเรียกอะไรทัศนคติของชาวบ้านในการล่าสัตว์ที่เปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ
ตรงนี้เปลี่ยนเยอะมากครับจากภาคความร่วมมือหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆจาก ชุมกลุ่มอนุรักษ์นะครับการจัดกิจกรรมร่วมกับวัดกับบ้านกับโรงเรียนที่เข้าไปใช้พื้นที่แล้วพบสัตว์ป่ามากขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วมีการปล่อยสัตว์ป่าขึ้นสู่ธรรมชาติโดยเฉพาะละองค์ละมั่งที่ปล่อยเนี่ยก็มีการเกิดขยายพันธุ์มีออกลูกได้ครับในพื้นที่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้กลายเป็นสัตว์ป่าไปแล้วนะฮะ
ก็เลยเป็น ครับผมกลายเป็นเหมือนซาฟารี ของ
อ๋อของอีสานใต้เลย
อีสานใต้ก็ประมาณนั้น
ใช่ไหมฮะเนี่ยผมดูจากแผนที่อ๋อเพิ่งรู้มันเหมือนซาฟารีจริงๆนะเป็นทุ่งหญ้าใหญ่เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็อยู่บนเขาด้วยสามารถที่จะไปชมภูเขียวได้แล้วแต่มีรายได้อ๋อน่าสนใจ
ครับ ใช่ ครับผมครับ
นะครับใครไปเที่ยวได้แต่ว่าแต่ไปนี่คงไม่เจอเสือลายเมฆที่ว่านี้แน่เพราะเขาคงไม่ออกมาเห็น
ครับ ไม่แน่นะครับถ้า
<laughs> จริงเหรอ
ท่านไหนมาแบบอาจจะ มากับแล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็
อ๋อ
ซุ่มเงียบๆอาจจะเจอกันได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาระมัดระวังครับแต่ว่าเราก็ใช้กล้องครับกล้องดักถ่ายได้ครับ
ครับ ระมัดระวัง เนี่ยฮะ ถามคุณปราโมทนิดนึง สัตว์ป่าอย่างกรณีเสือลายเมฆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเขาจะต้องมีความระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษเนี่ยเขาระวังขนาดไหนแล้วเขามีสัญชาตญาณขนาดไหนในการที่จะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรมนุษย์เนี่ยเอาไว้ง่ายฮะคุณปราโมทฮะ
โดยหลักที่เราไม่พบตัวเขาเลยเนี่ยคือเป็นฐานข้อมูลที่ได้อย่างแรกเลยว่าข้อความที่เขามาระมัดระวังตัว
มาก
ประเด็นที่เขา ระมัดระวังตัวเลยทำให้การพบเสือลายเมฆเนี่ยทั้งที่เขากระจายอยู่ทั่วไปอยู่น้อยมากเนื่องจาก
ครับ
ลักษณะการอาศัยหากินตามต้นไม้ด้วยส่วนหนึ่งครับพฤติกรรมเขาหลบซ่อนได้ง่ายด้วยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในทุ่งโล่งที่มองเห็นง่าย
อ๋อ ฮะ
อยู่บนพื้นที่ที่มีต้นไม้ด้วยส่วนหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้การ พบตัวเขาได้ยากแต่โดยธรรมชาติสัตว์ทุกชนิดครับที่อยู่ในป่าของธรรมชาติสัตว์ป่าเนี่ยหลบมนุษย์อยู่แล้วครับ
ครับ อืม
ครับ
ไม่
แล้วสภาพพื้นที่ป่าบ้านเราก็ไม่ใช่ทุ่งโล่งที่มองเห็นได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันไม่เหมือนในซาฟารีเพราะของเรายังมีต้นไม้อะไรอยู่ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ไม่ชอบออกมาเดินเล่นด้วย
ใช่
<laughs> ไม่อะไร
ครับผมครับ
นะครับ มีโอกาสไหมคุณปราโมทว่าเนื่องจากว่าพนมดงรักเนี่ยเขาอาจจะจริงๆเขามันมีส่วนบางส่วนที่เชื่อมต่อกับเขาใหญ่ไหมฮะ
ป่าเทือกเขาพนมรักเนี่ยทอดตัวยาวจนถึงบุรีรัมย์ดงใหญ่เลยนะครับ
มีไหม ดงใหญ่ก็ติ
เขตรักษาป่าดงใหญ่ดงใหญ่ก็ติดกับเขา
ดเลย
ใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับแสดงว่าก็
แต่ว่า สภาพป่าจะเป็น ไม่กว้างมากครับเป็นขอบยาวๆเล็กๆตามแนวอีสานตอนล่างไปตามเทือกเขาพนมรักตามชายแดนไทยกัมพูชาครับ
ครับ อ๋อถ้าไม่มีอะไรไปรบกวนเขาเลยเนี่ยผมสมมตินะฮะเป็นไปได้ไหมฮะเขาอาจจะเดินไปถึงแถวนั้นได้ หรือยาก
ผมว่า โดยพื้นที่จริงแต่ละที่ก็มี สิทธิ์มีที่เขาอาศัยอยู่ได้แต่ละอาจไม่พบครับส่วนหนึ่งแต่ถ้า
อ๋อ
เราสร้างจิตสำนึกร่วมกันในการดูแลรักษาพื้นที่ป่าทั้งเทือกเนี่ย
กับ กับ
มันทำให้ว่าชาวบ้านเห็นก็ผ่านไปที่แคบๆหรือว่าผ่านไปที่ชุมชนชาวบ้านเขาก็ช่วยรักษาก็จะสามารถดำเนินการได้ผมดูแลหมายถึงว่าเขาไปได้
อ๋อเพราะ มันก็เหมือนกับใครนะกระทิงใช่ไหมฮะที่เดี๋ยวนี้ไปเดินเล่นกลายเป็นพระเอกของหมู่บ้านแถวเขาภูเขียวอะไรนะวังน้ำเขียวไปเลยกระทิงอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับเขาแผงม้าใช่ไหมครับที่ว่า
เขาแผกม้าใช่จากเดิมเป็นสัตว์ป่าเดี๋ยวนี้ไม่เลยเข้าไปหาชาวบ้านเลยสบาย <laughs> แต่เสือลายเมฆคงไม่ถึงขั้นนั้นเอาเป็นว่า
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเรารู้ว่าแหล่งเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีเขาเรียกมีพื้นที่ในการทำมาหากินของเขาหรือเปล่า
ครับก็เป็น
พื้นที่ในการล่า
ครับพื้นที่หากินของโฮมลิงถิ่นที่อยู่อาศัยการล่าหาอาหารของเขาที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเรามองว่าในจุดที่เขา
กับ
พบเนี่ยต้องขยับว่าการเฝ้าระวังของเขาเนี่ยเขาจะขยับการหากินมาถึงจุดไหนได้บ้างเนี่ยต้องดูแลเข้มข้นขึ้นเพื่อป้องกันชนิดนี้นะครับ
กับ อ๋อ กับกับ
ก็ มีแผนในการผนวกพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพิ่มเติมขึ้นด้วยในบริเวณ
อืม
จุดที่จะไปหากระบาดกระใบเนี่ยครับเป็นแผนของกรมอุทยานเราอยู่ของเขตรักษาป่าพนมรักเนี่ยนะครับ
กับ อ๋อครับ
เพื่อเพิ่มพื้นที่ถิ่นที่อยู่อาศัยให้สัตว์หลายๆชนิดที่อยู่ในพื้นที่นี้ได้มีถิ่นที่อยู่อาศัยได้เหมาะสมแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือความหลากหลายทางพื้นที่แล้วก็ต้นน้ำที่จะเป็นแหล่งน้ำกลับมาหาชุมชนข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ
กับ อืมครับเอ๊ะคุณปราโมทผมถามนิดหนึ่งเป็นความรู้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อหลายปีที่แล้วได้ข่าวมาตอนนี้ทุกวันแถบนี้เนี่ยแถบพนมดงรักที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นชายแดนหรือไงก็แล้วแต่เนี่ยยังมีพวกกับระเบิดอะไรหลงเหลืออยู่ไหมฮะ
วัตถุระเบิดยังมีตลอดแนวเลยครับ
มีเหรอฮะโอ
แล้วค
้
รับยังมีตลอดแนวเจ้าที่ลาดตระเวนชุดพิทักษ์ป่าเนี่ยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าก็พบเป็นประจำ
เหรอครับอืม
ครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรแล้วก็เป็นระเบิดที่ ไม่รู้อยู่จุดไหนบ้างแล้วก็ฝนปีนี้มาชะล้างออกแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ก็มีอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อมีด้วยนะฮะ
ครับยังมีตลอดนะครับ
อันนี้ อาจจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พรานป่าเขาไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้
อันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งด้วยก็ได้ครับแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่เป็นข้อจำกัดของเจ้าที่
แต่มันก็น่ากลัวนะ <laughs> เพราะว่า
แต่เจ้าที่เราก็เดินลาดตระเวนโดยระบบ smart patrol ที่มีเส้นทาง track เดินที่ชัดเจนแล้วก็เดินในเส้นทางที่เคยเดินที่
อ๋อ ครับ
มีเส้นพิกัดอยู่แล้วก็ยัง
ก็จะปลอดภัยนะฮะ
ช่วยได้ในส่วนหนึ่งครับผม
ครับแต่ก็เพื่อความไม่ประมาทอย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่
ครับแม้แต่คนที่มาทัศนศึกษาต้องดูกับเจ้าหน้าที่ด้วยพาไปตรงไหนได้
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังอยู่ครับ
ครับเอาเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ จะมีนัยยะอะไรในสังคมไหมฮะสำหรับการพบเสือลายเมฆในคราวนี้ฮะ
ผมมองว่าพื้นที่ไหนที่พบสัตว์ชนิด อื่นๆเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นความ สมบูรณ์ของพื้นที่ครับเป็นความหลากหลายของพื้นที่แล้วก็
ครับ
ในพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ต้องอนุรักษ์และรักษาไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ร่วมกันทั้งทุกๆภาคส่วนครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเองหรือหน่วยงานของ ภาคประชาชนชุมชนชาวบ้านหรือวัดโรงเรียนนะครับที่ช่วยกันร่วมรักษา
ครับ
เพราะว่าเรามีสัตว์ชนิดหนึ่งพบขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าเรามี พืชอาหารให้สัตว์ต่างๆที่เป็นเหยื่อของเขาอีกเราได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์เราได้ป่าที่เป็น
ครับ อืม
แหล่งซับน้ำให้ต้นน้ำที่สมบูรณ์ต่อหมายถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติเลยครับ
ครับ
การพบหนึ่งชนิดหมายถึงตัวชี้วัดที่บอกถึงความสมบูรณ์และความร่วมไม้ร่วมมือของทุกๆคนในพื้นที่เลยครับ
อืม ครับครับได้ครับอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวการหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้เราแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณธีรพัฒน์ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณปราโมทย์ราตรีนะครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9นะครับเทือกเขาพนมดงรักท่านผู้ฟังครับกรณีของการพบเสือลายเมฆครั้งแรกในรอบ20ปีนะครับแต่ว่า คงไม่มีใครเข้าไปในพื้นที่แถบนี้เพราะมันอันตรายอย่างที่บอกคือเป็นพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบมาก่อนแล้วก็มีกับระเบิดยังหลงเหลืออยู่นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไป เฉลยคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมให้เข้าถึงแหล่งทุนได้ด้วยการออกสินเชื่อธุรกิจให้วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทต่อรายนะครับคำถามคือวงเงินกู้ที่ว่านี้ ถ้าเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นจะ มี ระยะเวลาในการชำระไม่เกินกี่ปีคำตอบคือไม่เกิน1ปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ